ไอ้เปิ้ลวันนี้อันดับเจอใครวะ
ยังยังไม่ได้ดูเลยพี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยเพิ่งจะจับเดี๋ยวไปดูให้พี่
เห็นไหมว่ากูโดนไก่จิกตาย
พี่บังนี่หน่อยพี่
อยากเจอไอ้สีดำวะอยากเจอไอ้ Suit ดำ
พี่พี่ก๊อตพี่พี่ก๊อตพี่ก๊อต
เออ
ไอ้ Suit ดำมันเล่น
Suit ดำเล่นลี่พี่
Suit ดำมันเล่นลี่พี่
ตัวไหนตัวไหนมีเพนตกบ้างครับ
อะไรอ่ะแล้วมึงไม่ใส่
ตกไหม
อ๋อมันเลื่อนใช่ไหม
ใช่พี่
ใครทำเพนตก
รีบมาอีเทิร์น
มีใครทำเพนตกไหมครับ
ตกหมดแล้วตกหมดแล้ว
แจ๊บบี้อยู่ไหมครับ
แจ๊บบี้ครับน้องแจ๊บ
พี่เซพี่เซน
น้องแจ๊บของพี่
ว่าไง
เพนอ่ะเพนอ่ะ
มาป่าอะไรมีเท่าไหร่
พี่ก๊อตครับ
เออ
มียี่สิบสี่หนึ่งศูนย์ศูนย์เก้าเอดีว่างสิบสอง
สามหนึ่งศูนย์ครับพี่เลขอะไรครับ
ไม่พี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเหรียญเดียวไปเลย
นี่แบ่ง
โอเค
ของครับ
ฟังนี้พี่
แล้วก็
ยกแล้วก็ได้ไหม
Story ครับวันถ้าสะดวกเป็นวันอังคารอังคารสะดวกไหมครับ
ได้ครับได้ครับได้ครับผมได้ครับ
เอาเป็นสักกี่โมงดีครับ
เออมันเราน่าจะสักทุ่มเอางี้ดีกว่าวันอังคารอ่ะเราเรารู้อยู่แล้วว่าเราเล่นกันใช่ไหมครับเดี๋ยวสักหกโมงหลังหลังไอ้เนี่ยหลังต่อคิวกันเข้ามาได้เราก็มามาหากันอีก
มานัดกันได้ครับงั้นผมขอเบอร์ไว้ได้
ได้ ได้ครับผมหนึ่งสี่เจ็ดห้าศูนย์ครับผมเอ้ยผมเด้งออกวงไปกดแป๊บนึงครับเฮ้ยใครเด้งออกวงอย่ายืนไอ้นี่นะเว้ยต้องกดใหม่นะเว้ยวันอังคารเรามีลี่นะ
ใครยังไม่กดไปกดเลยนะ
อะไรเพื่อน
อะไรนะครับ
ของฟรี
พี่ก๊อตพูดว่า
ที่เท่า
วันอังคารเรามีลี่นะวันอังคารวันอังคาร
ยี่สิบสองใช่ไหมพี่คือยี่สิบสองนะอังคารที่ถึง
ใช่ใช่ใช่
เอ
ทักทักทักผมมาหน่อยครับ
ขอเล่นทุกวันเลยนะ
ผมผมทักเป็นชื่อผมไปแล้ว
ได้ครับได้ครับโอเคครับ
ได้ครับ
อ๋อขึ้นขึ้นแล้วครับโอเคครับได้ครับขอบคุณมากครับ
ได้ครับไว้เจอกันครับได้ครับ
เจอกันครับ
เดี๋ยว
ไอ้โจ๊กไปไหนวะพี่บัง
เออ
ผมว่าเดี๋ยวคือเดี๋ยวพอเราพร้อมอ่ะคือแก๊งเรามันพร้อมหรือมันเซ็ตได้เซ็ตแบบทุกอย่างลงตัวแล้วอ่ะคือผมว่าจะไปคุยกับดูไว้นะ
สวย
เพราะว่าแก๊งเราจริงๆแล้วคือมันเป็นสีดำผมอยากจะใส่สีดำ
สวยน้องชายต้องงี้
แต่คือผมไม่อยากข้ามหน้าไงหมายถึงว่าเราก็ต้องไปคุยไปอะไรให้มันแบบเรื่องเป็นราวนะแต่ขอให้พร้อมก่อนตอนนี้ผมรู้สึกว่าแก๊งเราพร้อมขึ้นมาระดับหนึ่งละแต่ยังไม่พร้อมเท่าที่ผมคิดไว้
มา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 
อะไรนะพี่
ต้องเล่นบอยก่อน
พี่ก๊อตไปไหนนะพี่
อย่าวิ่งครับ
อืมใช่ถูกต้อง
ต้องยืนตรงไหนเฮ้ย
เฮ้ย
ตรง
คิดให้ก่อนพี่
เรารอชนพี่ท็อปเรารอวิ่งชนตอนเวลาจะหมดก็ได้
มามามา
เวลาหมดอ่ะถ้าเราวิ่งเข้าไปก่อนเวลาจะหมดเขาจะอ้อมหลังเนาะ
มืออย่ามือไอ้แจ๊บ
ใครมือ
ร้อยทางเพื่อนเพื่อนเพื่อนอยู่คนนึงรอ
ไอ้จับมือวะจับปะ
แผนนี่แผน
ปล่อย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 มันไป
แผนล้วงหลัง
ปล่อยปล่อยไปไป
คนเรานำนะ
ชนเลยชนเลย
ชนเลยชนเลยชนเลยบนยืดซ้ายบนมายืดซ้ายบนมายืดมุมร้อนตัวเดียวกันเยอะอย่าลงตัวเดียวกันเยอะอย่าลงตัวเดียวกันเยอะ
ค่อยนะค่อยๆนะ
กินขอบนอกเลยกินขอบนอกเลยกินขอบนอกเลย
เฮ้ยคืนแล้วนะตรงกลางอ่ะไปเคลียร์ไปเคลียร์คนชุบหน่อยไปเคลียร์คนชุบหน่อยเคลียร์คนชุบหน่อยเคลียร์คนชุบหน่อยตรงอีเทอร์อ่ะไปช่วยเพื่อนเล่นหน่อยดิ
ไปหากันหมด สวย สวยเล่นสวย
เฮ้ยหลอดมันหายไปไหนวะ
จกเล่นไหมจก
อ๋อเห็นอะไรละ
ไม่ได้
ไอ้ดีมเองตีพี่เหรอวะตะเกีย
เหมือนกันไม่
ไอ้ไอ้ดีมันบ้าไปเลยจ้าเมื่อกี้
ตอนแรกกูกำลังจะค้านเลยนะว่าเขาตีกู
ช่วยตรงนี้ด้วยดิเหมือนเพื่อนจะตาย
เราปล่อยเพื่อนหนึ่งหนึ่งมั่นใจไหมพี่
หมดยังอ่ะยังนะ
เหลือเหลือ
เหลืออยู่พี่เหลืออยู่
ตัวนั้นก็ปล่อยวัดแล้วก็รอเทรด
ได้ ไอไอไอโร
ไม่เช็คชื่อเหรอพี่ก่อน
ไม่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 ลูกหน้าดิคือลูกหน้าดิสามทุ่มครึ่ง สุสานนะซาตานเกิดนะสุสานซาตานเกิดนะ
มามา นี่คันนี้
เราไปปราบซาตานที่สุสานนะ
จะตามหลบไปพี่ไปดู airdrop กันนะ
เดี๋ยวพอแก๊งพร้อมมากกว่านี้เราจะกลับไปใส่สีดำนะจก
โอเคจัดไป
จี ที โอ หลบหน่อยบัฟฟาโลจะแซง
ชื่อรถเหรอ
อ่า
ชื่อไอเต้ปะ
เก้าเลยนะ
เออไอเต้มันหายไปไหนวะวันนี้เงียบเลย
เขาทำงานเยอะช่วงนี้เขานอนไม่เป็นเวลา
อ๋อ
โดนพาด่าพี่ได้ยินไหมเนี่ย
นะไม่เป็นไรเดี๋ยว
พาด่าพี่เนี่ย
มีมี meeting จดจดไว้ไหมทุกอย่างอ่ะจดไว้
ท็อปอย่าลืมนะ meeting มึงทำให้กูนะ
ทำอะไรนะ
ไปจับยวน
อ๋อ
ไปหมดแล้วป้าสุสานอ่ะ
หมดเลย
หมดเลยพี่
เติมของมัน
โอ้โห airdrop เราเจอ king size นะครับ airdrop เราเจอ king size
ครับผม
สามทุ่มใช่ไหม เฮ้ยที่แลนที่แลนมีดนตรีเติมของเติมของ
นี่มันทำอะไรอ่ะ
ไอตีกัน
เขามาเปิดฟอร์เนี่ยไม่ใช่เขามาเปิดฟอร์ที่แลนเนี่ย
ใครตีพี่